สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเมนู Pisco Sour ครับ อันดับแรกครับ เอาแก้วคูเป้ครับ chill น้ำแข็ง แล้วก็พิสโก้ครับ 45 ml เหล้าพิสโก้เนี่ยทำมาจากองุ่นครับ จากประเทศเปรูนะครับ เลมอนครับ 15 ml น้ำเลมอนเนาะใส่เข้าไปเลย คราวนี้เป็นน้ำเชื่อมธรรมดาครับ Simple Syrup 15 ml เท่ากัน ลองคนชิมดูก่อน แล้วก็ตามด้วยไข่ขาวครับ 15 ml เท่ากันเลย คราวนี้ใส่น้ำแข็งเยอะๆเลยนะครับ ใส่ให้เต็มกระบอก shake เลยทำการโขกเร็วๆ แรงๆ รัวๆ นะครับมาเสร็จแล้วก็เราจะทำการกรองครับ ใส่ตัว mixing tin ครับ แล้วก็จะทำการทิ้งน้ำแข็งในกระบอก shake แล้วก็เขย่าแบบไม่มีน้ำแข็งอีกหนึ่งรอบ เทคนิคนี้เรียกว่า reverse dry shake นะครับทำให้ไข่ขาวเนี่ยมันคืนตัวช้าครับ แล้วก็ตัวโฟมของไข่ขาวเนี่ยจะเยอะเลยครับ เสร็จแล้วทำการกรองผ่าน fine strainer นะครับเนี่ยเห็นไหมเนื้อโฟมเนียนเลยนะครับ ผมตกแต่งด้วย Angostura Bitter ครับ เป็นเหล้า bitter นะครับกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็กลีบเป็นรูปหัวใจ นี่ ตกแต่งก็มี Edible Flower อีกนิดหน่อยครับ ลองทำตามดูนะครับ Pisco Sour เมนูที่ได้รับความนิยมอันดับที่ 12 ของปี 2023 ครับ Enjoy ครับ